ณ ตลาดสุดชิค ขายปังมาดามยุกับมาดามนก
ณเมืองที่เต็มไปด้วยสีสัน มีข่าวลือเรื่องใหญ่กำลังแพร่สะพัด มาดามนกพันล้าน และมาดามยุ ซี อี โอ พันล้าน สองนักธุรกิจหญิงผู้เก่งกาจกำลังวางแผนเปิด ตลาดสุดชิคขายปัง ตลาดที่จะรวมสินค้าดี มีคุณภาพ และเป็นแหล่งรวมความสุขของทุกคน ข่าวนี้สร้างความตื่นเต้นไปทั่ว น้องมนกระเป๋าสวยกำลังง่วนอยู่กับการออกแบบ และตัดเย็บกระเป๋าผ้าลวดลายใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนใคร เพื่อเตรียมไปวางขายที่ตลาดแห่งนี้ เธอมั่นใจว่ากระเป๋าของเธอจะต้องเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน
ไม่ไกลกันนัก เจคอฟฟี่กำลังคั่วเมล็ดกาแฟหอมกรุ่น เตรียมเครื่องชงกาแฟชุดใหม่เอี่ยม เธออยากให้ทุกคนที่มาตลาดได้ลิ้มรสกาแฟสูตรพิเศษของเธอ ที่จะช่วยเติมพลังและสร้างความสดชื่นตลาดวัน ในที่สุด วันเปิดตลาดสุดชิคก็มาถึง ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาอย่างเนืองแน่น น้องดาวและน้องน้ำสองเพื่อนซี้ เดินจับมือกันเข้ามาในตลาดด้วยแววตาเป็นประกาย พวกเธอมองไปรอบๆอย่างตื่นเต้นกับบรรยากาศที่คึกคัก
มาดามอัญชลี เจ้าของร้านเสื้อผ้าสุดเก๋กำลังจัดชุดสวยๆ ให้ลูกค้าเลือกอย่างสนุกสนาน เสื้อผ้าของเธอมีสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร ทำให้ลูกค้าหลายคนหยุดแวะชม และเลือกซื้อกันอย่างไม่ขาดสาย
ถัดไปเป็นร้านของรักเทวา ผู้ซึ่งนำเครื่องประดับและของตกแต่งบ้านที่ทำจากธรรมชาติมาวางขาย ของทุกชิ้นล้วนมีเรื่องราวและเสน่ห์เฉพาะตัว ทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาต้องหยุดแวะชมด้วยความสนใจ มามาแม่น้องหญิง พาน้องหญิงมาเดินเล่นในตลาด และแวะซื้ออาหารอร่อยๆจากร้านของมาดามนา มาดามนากำลังยิ้มแย้มต้อนรับลูกค้า และเสิร์ฟเมนูเด็ดของเธออย่างมีความสุข ย่าไฮและยายสีพร สองผู้สูงวัยกำลังนั่งพักจิบชาร้อนๆ ที่มุมหนึ่งของตลาด พวกเธอกำลังพูดคุยกันอย่างออกรส พร้อมมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมาด้วยความสุขใจ เจ๊ฟู เจ้าของร้านขนมหวานกำลังตักขนมไทย สีสันสดใสใส่ถ้วย ให้ลูกค้าอย่างขมักเขม้น ขนมของเจ๊ฟู มีรสชาติอร่อยกลมกล่อม ทำให้มีลูกค้าต่อคิวซื้อกันยาวเหยียด
ตลาดสุดชิคขายปังประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทุกคนต่างมีความสุข และได้พบเจอสิ่งดีๆ มากมาย มาดามนกพันล้านและมาดามยุ ซี อี โอ พันล้าน มองดูความสำเร็จนี้ด้วยความภาคภูมิใจ และรู้ว่าตลาดแห่งนี้จะอยู่คู่กับเมืองนี้ไปอีกนานแสนนาน